เมื่อพวกเรามาอยู่กันในห้องบุญ เชื่อในเรื่องบุญเรื่องบาป แต่ความเชื่อของพวกเราก็เป็นความเชื่อที่ไม่ได้งมงาย นิยามบุญของกลุ่มบุญบำบัด คือเป็นความจริง ความดี ความงาม เป็นสิ่งที่ทำแล้วเป็นเครื่องชำระและยกระดับจิตใจ เป็นสิ่งที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อปัจจุบัน เป็นประโยชน์ต่ออนาคต เป็นสิ่งที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อตนเอง และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น นี่คือนิยามของกลุ่มบุญบำบัด นิยามของว่าบุญ นิยามนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นเอง เอามาจากพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ในพระสูตรต่างๆ ต่างกรรมต่างวาระ รวบรวมมา และก็เกิดเป็นกลุ่มก้อนนิยาม กลุ่มบุญจึงไม่ใช่คนหลงบูชาบุญ หลงงมงายบุญ แต่เป็นคนมีสติปัญญาเข้าใจบุญ ว่าเป็นเครื่องที่เอามาใช้ในการแก้ไขปัญหาชีวิต ยกระดับจิตใจของเรา ตั้งแต่หยาบปานกลางละเอียดปราณีตได้จริงๆ บาปนี่นะ มันไม่เคยตื่นคนว่าใหญ่ว่าเล็กว่ารวยว่าจนสูงสักต่ำต้อย ถึงเวลามันให้ผลหมด พาคนไปนรกได้หมด บุญเองที่พวกเรากระทำกันอยู่เนี่ย ก็ไม่เคยตื่นบาปครับ ถึงเวลาเนี่ยช้อนคนอุ้มเอาคนหนีบาปได้ เราจึงสามารถใช้บุญของเราเนี่ยในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ แก้ปัญหาความเดือดร้อนในชีวิต สัมพันธภาพ ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในชีวิตได้จริงๆ คนที่ทำบุญเป็นจริงๆและสัมผัสบุญได้ก็คือความสุขในทันที มันสุขจริงๆนะท่านทั้งหลายไม่รู้จะบอกยังไง มันสุขจริงๆคนที่ทำบุญเป็น นั่นแหละครับจุดแรกของคนที่ทำกุศลต่างๆแล้วเรียกว่าได้กุศลได้ผลบุญ คือสุขปิติขึ้นมาที่ตัวเอง ชำระชะล้างยกระดับจิตใจของตัวเองได้กำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวในหัวจิตหัวใจของเราได้ นะครับ มันมันดีมันประเสริฐอย่างนั้นน่ะ ผมเองเคยบอกพวกเราหลายครั้งหลายเวลาแล้ว ว่าพวกเรามารวมตัวกันอาจจะไม่ใช่เศรษฐี มหาเศรษฐีผู้สูงศักดิ์อะไร เราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง แต่เราอาจจะร่ำรวยบุญและบารมีเก่าๆก็ได้ครับ เอาอาจารย์ถ้าว่าหนูร่ำรวยบุญแล้วทำไมหนูยัง ไม่เห็น มีฐานะอะไรเลย แถมไม่ได้เรียนสูงด้วยหน้าตาก็ไม่ดี อืม อย่าเพิ่งหมิ่นสิ่งที่ตัวเองทำในตอนนี้นะครับ ใช้ผลของบาปไปก่อน เมื่อผลของบาปในอดีตชาติ หรือที่เคยทำไว้หนักๆมันหมดลง ไอ้สิ่งที่ท่านสะสมในชาตินี้และของเก่าที่ท่าน สะสมไว้เนี่ย มันจะมาให้ผลเอง และมันจะให้ผลอย่างมหาศาลนะครับ มันแค่อั้นตัวอยู่ อั้นตัวรอให้ผลอยู่ ฉะนั้นอย่าถอดใจนะ ให้ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เพราะเราทำบาปไว้เยอะ เราทำไม่ดีในอดีตชาติไว้มาก มันก็เลยส่งผลมาเป็นแบบนี้ ให้ใจเย็นๆ อย่าหมดศรัทธาในเรื่องการบุญการกุศลนะครับ เมื่อเป็นผู้รวยบุญ ไม่ใช่คนรวยเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศ ก็เอาบุญที่เรารวยที่มันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมที่อยู่ในสวรรค์บ้างนะครับ ก้องอยู่ในโลกธาตุอยู่ในสภาวะธรรมชาติต่างๆบ้างนี่แหละ ดึงมาช่วยเหลือ ดึงมาเผื่อแผ่ ดึงมาให้กัน ช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างที่เราช่วยกันมันได้ผลจริงๆนะท่านทั้งหลาย ผมไม่รู้จะพูดยังไง แต่ท่านก็คงเห็นเป็นประจักษ์หลักฐานตลอดเวลาสี่ห้าเดือนที่เราอยู่ด้วยกันมาแล้ว ว่าคนป่วยก็หายจริงๆ หลายๆคนก็ชีวิตดีขึ้นจริงๆนะครับ มันดีขึ้นจริงๆท่านทั้งหลาย ดีอย่างแรกเลยก็คือเราสุขใจทุกครั้งที่เราทำความดี ที่เราให้ทานรักษาศีลทำสมาธิ เจริญวิปัสสนาภาวนา มันสุขใจทุกครั้งที่เราทำบุญกิริยาวัตถุสิบจากระดับน้อยไปจนถึงระดับละเอียดปาณีต มันเกิดขึ้นที่เราเองจริงๆ ดังนั้นพวกเราเมื่อเป็นผู้รวยบุญรวยกุศล ก็อย่าลืมให้คนอื่น ให้อย่างแรกง่ายสุดก็คือสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแผ่เมตตาตอนเย็นแผ่เมตตาตอนเช้านะครับ ให้อย่างที่สองก็คือเฉพาะกิจเกื้อกูลกันในกลุ่มเรา และก็ ญาติพี่น้องหรือคนนอกกลุ่มนะครับ ใครที่มีกำลังจิตสูงก็ส่งไปเกื้อกูลทิพยสภาวะที่อื่นด้วย พรหมเทวโลก มนุษยโลกเปรตวิสัยนะครับ ผู้ที่อยู่ในภูมิอื่นที่เขาลำบากนะมีอยู่ ส่งไปช่วยเหลือกัน ของมันไม่ได้เสียไม่ได้หมดนะครับ ย้อนคืนกลับมายิ่งถ้าให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจให้โดยการที่ไม่อยากได้อะไรตอบแทนกลับคืนมายิ่งได้กลับมามาก ยิ่งได้กลับมามากจริงๆนะครับ และในภาวะอย่างนี้ ภาวะอย่างกรณีที่ผมยกภาวะแห่งความสุขความปิติ พี่ติ๊กเนี่ยมีลูกสาวอยู่สองคนนะครับลูกคนที่แต่งงานคือคนโต โอ้น่ารักมากครับเป็นเด็กดีนะครับเรียนจบปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ กลับมาอยู่กับแม่ ถามว่าเหนื่อยไหมในการที่เป็นแม่ยาย การที่เป็นแม่ย่าก็ตามเนี่ยนะครับ ที่เตรียม ฝ่ายหญิงจะหนักหน่อยในการเตรียมรับพิธีงานแต่ง ไม่ได้นอนนั่นแหละนะครับ แต่ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสยังมีความสุขอยู่ ก็แสดงว่าภาวะ มงคลสมรสในวันพรุ่งนี้เนี่ย มันเป็นพิธีบุญละ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีพระมาสวด มีการตักบาตร มีการทำสิ่งที่เป็นกุศลมากมาย นะ เลี้ยงแขก นะครับ ผู้มีเกียรติต่างๆที่มาร่วมในงาน ได้ทำทานนะครับ ได้ ให้พรลูกหลานตัวเอง ได้เห็นลูกหลานกราบที่เท้านะ เป็นบรรยากาศแห่งความกตัญญูนะ ที่ดีงามนะครับ นั้น ถ้ามันไม่ใช่บุญนะ พี่ติ๊กจะไม่มีทางที่จะยิ้มได้ ไม่มีทางสุขนะ เหนื่อยนะ แต่สุขนะครับ พวกเรานะครับ ในเวลาที่เป็นเวลามงคลแบบนี้ เวลาแห่งความสุขแบบนี้เนี่ย พวกเราก็สามารถที่จะระลึก อธิษฐานบุญนะครับ แผ่ความยินดี แผ่เมตตานะครับ แผ่ความสุขตรงๆเลย ที่ผมใช้เนี่ย นะครับ ให้กับ เพื่อนฝูงพี่น้องญาติของเราที่อยู่ในภาวะแบบนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่งงานนะครับ แค่ได้รับตำแหน่งใหม่นะ เขาหายป่วยนะครับ เขาไปเรียนต่อ ในต่างประเทศบ้าง หรือว่าได้เรียนต่อปริญญาโท ได้เรียนต่อปริญญาเอกนะครับ เขาได้รับชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่น่าภาคภูมิใจใด นะครับ ที่สังคมยกย่อง และก็ ชอบธรรม ขอเน้นนะครับ ชอบธรรมนะครับ ถูกต้องตามหลักทำนองของธรรม เรายินดีกับเขา อนุโมทนากับเขาได้เลย แผ่ให้เขาได้เลยนะครับ ไม่ได้ไปร่วมงานนะ มันไกล แต่ขอส่งจิตส่งใจไป ขอให้มีความสุข ขอออกมาจากหัวจิตหัวใจของเราจริงๆนะครับ ไม่ต้องพูดเป็นภาษาบาลี ไม่ต้องเข้าสมาธิลึก ไม่ต้องสวดแบบเก่งๆอย่างที่ผม พูดยาวๆนั้นก็ได้ แค่จิตใจที่มองไปที่รูป จิตใจที่มองไปที่คนที่เราอยากจะส่งความสุขให้เขา แล้วก็ให้ใจเรายิ้มนะครับ ใจยิ้มนะครับ แล้วก็บอกว่าขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาเจริญขึ้นนะครับ ยินดีกับเขา ยินดีกับความสำเร็จของเขานะครับ ยินดีกับใคร ยินดีกับอะไร เราก็ได้สิ่งนั้นล่ะ ยินดีให้สุขก็ได้สุขกลับมา ยินดีในสุขก็จะได้สุขในที่สุดนะครับ ยินดีในความสงบก็ได้ความสงบ ยินดีในปัญญาก็จะได้ปัญญาในที่สุด นี่ไม่ได้พูดเองนะ พระพุทธเจ้าสอนไว้นะครับ ยินดีไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ตอนตั้งกลุ่มบุญบำบัดขึ้นมาเนี่ย ผมเคย สอนพวกเราในเรื่องของอัปปมัญญาฌาน และก็เรื่องของมุทิตาภาวนาไปแล้ว ยินดีเนี่ยทำให้ถึงที่สุดนี่ได้ฤทธิ์นะครับ ทำให้ถึงที่สุดนี่ได้ฤทธิ์เนี่ย คือทำฌานสีได้และแสดงฤทธิ์ได้ด้วยอำนาจแห่งความยินดีอย่างเดียวนะครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ งั้นยินดีในสิ่งใด ได้สิ่งนั้น ฉันทะความพอใจจึงเป็นจุดทางต้นแรกเลยนะครับของอิทธิบาทสี่คือธรรมแห่งความสำเร็จ ฉะนั้นจงแผ่ความยินดีให้กันบ่อยๆนะครับ ดังนั้นใครมีข่าวดีอะไรนะครับ ลูกใครประสบความสำเร็จเรียนจบนะครับใครเพิ่งพ่อแม่หายป่วยหรือว่าใครได้งานใหม่นะครับได้รับตำแหน่งใหม่ นะใครทำอะไรที่ตัวเองมีความภาคภูมิใจในวงตระกูล ในหมู่เพื่อนในหมู่ญาติในลูกหลานเอามาบอกกล่าวกันได้เลยนะครับ อันนี้คุณติ๊กเขาไม่ได้บอกใครเขาก็เกรงว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับบุญกุศล นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด บุญกุศลเนี่ยไม่ใช่ การไปวัดนะ <laughs> อย่างเดียวไม่ใช่ว่าต้องไปทำกับพระไม่ใช่ว่าต้องทำโรงทาน อย่างที่ผมทำไม่ใช่ว่าต้องช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างที่ผมช่วย นะมันเป็นเรื่องที่กว้างได้มากกว่านั้นนะครับ เชื่อสิพรุ่งนี้เนี่ยนะครับบรรยากาศงานแต่งลูกเห็นลูกกราบเท้า นะฮะกอดลูกน้ำตาไหลนะครับไหลด้วยความรู้สึกแห่งความรักความปิติสุขนั่นแหละอำนาจแห่งบุญอำนาจแห่งความกตัญญูของลูกที่มากระแทกที่หัวใจนะครับ อำนาจแห่งความปิติสุขจากการถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ผมยินดีด้วยจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีด้วยจริงๆอีกครั้งหนึ่ง